ด้วยความงดงามของพื้นที่ดินเล็กๆที่เรามีอยู่นะไม่ได้ไปรุกป่าสงวนทับลาน หรือว่าเขาใหญ่ที่ไหนเลยนะครับ แต่พูดกันตามความเป็นจริงของประวัติศาสตร์การบุกรุกที่ดินปากช่องเขาใหญ่เนี่ย มันทำกันมาตั้งแต่ สมัยก่อนที่ยังไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีกฎหมายอะไรที่มาปกป้องพื้นที่ป่าหรืออุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยก็จะบุกรุก ไม่ว่าจะที่เขาใหญ่หรือที่ไหนๆอันนี้พูดกันด้วยประวัติศาสตร์ของการถากถางที่แล้วกันนะครับ ตีซะว่าเมื่อประมาณสัก หกสิบ ตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบหกใช่ไหม ตอนเด็กๆอ่ะ พวกคนที่อยู่แถวบ้านผมที่สามชุกสุพรรณบุรีเขาก็โยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ ปากช่องสระบุรีมวกเหล็ก ถนนมิตรภาพสองข้างทางเพราะว่าใครใครในเมืองไทยเนี่ยก็จะมา ย่านนี้นะหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้บุกเบิก ป่าดงพญาไฟแล้วเรียกใหม่ว่าเป็นดงพญาเย็นหลังจากที่พระองค์ได้สร้างทางรถไฟกรุงเทพสระบุรีปากช่อง เรื่อยไป นะเนี่ย ทางรถไฟสายเนี้ย ก็ทำให้เกิดการบุกเบิกถากถางป่าเพื่อทำทางรถไฟไม่ใช่เพื่อแย่งที่ดินนะครับ แต่ว่าชาวบ้านก็รู้ว่า งั้นมาแล้วก็มาจองที่ดินกันก็จำได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่แถวตลาดบ้านผมเนี่ยก็มาทำไร่บุกเบิกที่ดินแล้วทุกวันนี้เขาไปไหนผมก็ไม่รู้นะครับอาจจะมีรุ่นหลังๆมาเจนมาเป็นเจ้าของพื้นที่หรือขายไปแต่ว่าปากช่องเนี่ยจึงกลายเป็นเมืองที่เหมือนกับ เมืองคาวบอยตะวันตกนี่พูดโดย ลักษณะเปรียบเทียบจากประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นทางการ ผมก็เลยมักจะเปรียบเทียบปากช่องเหมือนกับ การบุกเบิกตะวันตก เหมือนกับการบุกเบิกอเมริกาในยุคอาณานิคม ผู้คนต่างผิวต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาไปอเมริกา จับจองที่ดินบุกเบิกทำไร่ทำสวน แล้วก็เคลื่อนขบวนคาราวานเกวียนมุ่งไปสู่ตะวันตกเป็นโอเรกอนเทรลอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ขี่ม้ายิงปืน ฝรั่งจะยิงกันเยอะหน่อยนะครับแต่จริงๆถ้าดูประวัติศาสตร์คาวบอยตะวันตกอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ยิงกันอย่างในหนังหรอกนะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันก็มีอิทธิพลกัน ก็โดยเปรียบเทียบเพื่อความเพลิดเพลินให้เข้าใจแต่มันไม่เหมือนกันเป๊ะหรอกครับคนที่มาปากช่องเนี่ย ถ้าจะมีการวิจัยให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นก็ต้องรีบวิจัยเพราะว่าคนรุ่นที่มาในสมัยโน้นป่านนี้ก็ทยอยตายกันไปลูกหลานก็ยังคงอยู่เล่าเรื่องได้แต่ผมพอจำได้ว่า ก็มาบุกเบิกทำไร่ไร่แห่งหนึ่ง ผู้คนแถวบ้านผมบอกเนี่ยไปตั้งชื่อไร่ว่าแผ่นดินทองอะไรแบบเนี้ยก็จำได้ครับ มันก็เลยคิดว่าปากช่องมันก็เหมือนบุกเบิกตะวันตกในอเมริกาถ้าคนหลายๆจังหวัดก็มา สองข้างทางถนนมิตรภาพนะหลังจากที่ อันนี้ห่างไกลจากรัชกาลที่ห้านานนะครับคือตอนที่อเมริกาเข้ามาช่วยประเทศไทย หรือจะช่วยอเมริกาเองในการตั้งฐานทัพ อุบลอุดรโคราชอะไรพวกนี้มันก็จะมีพวกฝรั่งมาเพราะฉะนั้นแต่ว่าจะถึงวันนั้นที่จะทำสงครามเวียดนาม ทิ้งระเบิดเขมรเนี่ยมันก็ต้องมีถนนที่จะเป็นยุทธศาสตร์เรียกว่าถนน Friendship Highway หรือมิตรภาพ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผมไปกรุงเทพแล้วกลับมาก็พยายามมองหาเอ๊ะไอ้ป้ายเดิมที่มันป้ายคอนกรีตสวยๆแล้วก็มีภาพ จับมือกันเป็นเขาเรียกถนน Friendship Highway เนี่ยยังอยู่หรือเปล่าก็อยู่นะแต่เขาย้ายที่ตอนสระบุรีเลี้ยวขวาเข้ามิตรภาพเนี่ยเมื่อก่อนมันจะอยู่หัวมุมถนน จำได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ตอนนี้เขาย้ายไปขยับไปอีกนิดหนึ่งแล้วอยู่ตรงกลางถนน อาจจะเป็นเป็นป้ายเดิมนะเท่าที่ผมสังเกตไวๆจากการขับรถผ่าน ทุกครั้งก็จะมองหานั่นคืออดีตนะครับ มันถนนสายเนี้ยเป็นถนนที่ชาวบ้านมาจับจองที่แล้วบุกเบิก บุกเบิกปากช่องปากช่องจึงไม่ใช่อีสานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นทางหรือประตูสู่อีสาน แต่ถ้าพูดกันแบบการอพยพของผู้คนโอ้มีคนหลากหลายครับจริงๆเลยอันนี้ไม่ใช่งานวิจัยแบบลงพื้นที่สำรวจข้อมูลนะครับแต่ว่าจากการไปตลาดบ่อยๆคุยกับพ่อค้าเนี่ยครับก็จะเห็นคนมาจากหลายจังหวัด ไอ้ที่ผมจะเจอบ่อยๆก็คนบ้านเดียวกันนะ คนหนึ่งก็ ขี่รถจักรยานผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ทำขนมมั่งทำไอ้ เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวอะไรมั่งใส่ถุงแล้วก็ขาย นะ นั่นสุพรรณถ้าสุพรรณที่ผมรู้จักนะในตลาดปากช่องเนี่ยก็จะมีพวกขี่จักรยานขายขนมนะแล้วก็เขียงหมู <laughs> นะแล้วก็มี ก๋วยจั๊บรถเข็นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายเจ้าทอดกล้วยแขกนะแล้วก็ตั้งร้านอาหารขนาด มั่งคั่งสวยงามแบบตะวันตกเลยนะร้านลูกไก่ใกล้ๆกับแมคโครพวกนี้ก็นั่นร้านลูกครึ่งสุพรรณโคราชนะครับเพราะว่าสองคน ฝ่ายหนึ่ง ฝ่าย สามีเป็นคนสุพรรณ <coughs> ฝ่ายภรรยาเป็นคนโคราช ก็มั่งคั่งร่ำรวยทำปั๊มน้ำมันแล้วก็ มีร้านอาหารชื่อลูกไก่ ผมเคยไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีคล้ายๆกับปากช่อง คือผมเคยอยู่ที่นั่นนะครับแต่ช่วงเป็นสวเนี่ย ก็จะไปมันทุกตำบลอะรู้จักหมดทุกตำบลร้านอาหารกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนข้าวแกงร้านใดตำบลใดนี่จะรู้หมดเพราะลูกน้องผมหรือผู้ช่วยสวเนี่ยก็จะเป็นคนในพื้นที่แล้วก็จะตระเวนเตรียมข้อมูลพาไปโน่นนี่นะฮะนัดหมายผู้คน มันก็มีอำเภอหนึ่งชายแดนสุพรรณบุรีก็เรียกว่าอำเภอด่านช้างครับ เมื่อก่อนก็เป็น กิ่งอำเภอก่อนจะเป็นกิ่งอำเภอก็เป็นตำบลหนึ่งของอำเภออื่นหนองยาไซอะไรพวกนี้จะไม่เอ่ยชื่อมากเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะจะ ไม่เข้าระบบความคิดเพราะมันคนละถิ่นกัน ก็ ความเหมือนกัน ของเขตห่างไกลป่ารกร้างว่างเปล่าที่สุพรรณก็จะมีที่เขาเรียกด่านช้างปัจจุบันนี้เป็นอำเภอเนี่ย คนจากทั่วประเทศไทยนะ ก็ไป จัดการ แบ่งปันจองที่ดินบุกเบิกป่า จนป่าด่านช้างนี่มันราบเรียบไปเกือบหมดแล้วนะเป็นที่สปก.เป็นที่ที่ไม่มีโฉนดกันทั้งตลาด ผมไปตลาดด่านช้างแล้วนั่งคุยเดินคุยนะสมัยเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพื่อ ทำความรู้จักกับปัญหาของชาวบ้านเนี่ย ก็พบว่าคนภาคอีสาน คนภาคใต้คนภาคเหนือก็มาอยู่ทำร้านขายของทำโน่นทำนี่ทำมาหากินกันกลายเป็นคนสุพรรณไปหมดนะครับ นั่นก็คือเหมือนกับปากช่อง ที่ไหนมีความอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านก็จะไปหาที่ทำกินแล้วก็สารพัดสร้างชีวิตกันในรูปแบบต่างๆทุกวันนี้เราเจอโลกยุคใหม่ที่มีที่อยู่แล้วรวยอยู่แล้วแต่มีอำนาจทางการเมืองก็จะไปแย่งที่ชาวบ้าน แล้วก็จ้างชาวบ้านให้ไปแย่งที่ของหลวง ก็ที่ชายขอบ หรือเขตอุทยานแห่งชาตินะครับเขาใหญ่ทับลานปางสีดา อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วบางทีคนที่มีหน้ามีตาในการเมืองเองนั่นแหละไปจับจองพื้นที่กัน เป็นร้อยเป็นพันไร่ เราก็เห็นข่าวกัน ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อให้ สะเทือนใจความรู้สึกท่านผู้ฟังท่านหนึ่งบอกว่าอาจารย์พอเรื่องนี้ก็ได้ นานๆทีก็ได้นะครับจำได้แล้วนะ คล้ายๆกับเรื่องที่มันติดใจผมผมจะพูดบ่อยผมเข้าใจครับผมจะพูดน้อยลงแต่นี่เล่าในเชิงประวัติศาสตร์การ ไม่ใช่รุกรานที่ดินนะครับการอพยพเคลื่อนย้ายของพลเมืองไทยก็จะเป็นอย่างนั้นครับ